สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะปล่อยโชคเก้าชั้นเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมดูหน้าไม้นะคะเข้ามาใหม่แล้วนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยอย่าให้พลาดนะคะดูให้จบนะคะดูให้จบ <laughs> วันนี้มีเยอะมากเลยนะคะแต่เดี๋ยวนุชก็จะ ปล่อยจำนวนหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าเยอะมากค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะทยอยปล่อยนะคะ เริ่มที่ต้นแรกนะคะวันนี้นะคะไลฟ์นี้นะคะ ลูกผสมเยอะมากเลยนะคะลูกผสมทับทิมพอมีนะคะ อันนี้คือหน้าไม้นะคะชมหน้าไม้ก่อนเยอะนะคะจริงๆเยอะกว่านี้ค่ะเดี๋ยวนุชให้ชมเท่านี้ก่อนเนาะเริ่มที่กระถางแรกนะคะกระถางแรกจะเป็น ลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิมเดี๋ยวนุชขออนุญาตแจ้งค่าจัดส่งนะคะค่าจัดส่งกระถางละ100บาทนะคะวันนี้นะคะนุชปล่อยที่กระถางละ 1,200 บาทนะคะเดี๋ยวนุชให้ดูฟอร์ม นี่ ฟอร์มใหญ่ๆบิ๊กบึ้มเลยนะคะ ราก บางต้นคือรากทะลุกระถางนะคะนี่ รากทะลุกระถางแล้วนะคะอันนี้สามารถ up size 12 นิ้ว 15 นิ้วได้เลยนะคะดูไซส์ใหญ่ๆค่ะ นี่ ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ชมให้จบนะคะ <laughs> นี่ เปลี่ยนได้แล้วนะคะเปลี่ยนได้แล้ว นี่ไซส์ใหญ่มากเลยรอนะคะท่านผู้ชมรอนะคะดูสีนะคะนี่ รอนะคะ เริ่มที่กระถางแรกค่ะกระถางแรกจะเป็นลูกผสมทับทิมนะคะ กระถางละ 1,200 บาทเท่านั้นวันนี้ยังคงให้ราคาโปรนะคะราคาโปรราคาดีนะคะนี่สีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือกระถางที่1นะคะ กระถางที่1ค่ะถ้าใครสนใจนะคะ ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะคะสามารถโทรหาได้เลยนะคะ อันนี้กระถางที่2นะคะ กระถางที่2ดูราก อันนี้ใครที่ชอบทรงใบแปลกนะคะตัวนี้จะเป็นดำ ออกโทนดำม่วงนะคะออกโทนดำม่วงใบแปลกฟอร์มดีค่ะฟอร์มดี นี่ฟอร์มดีมากๆนะคะอันนี้เป็นเบอร์2นะคะเบอร์2อันนี้คือเบอร์2ถ้าสนใจก็แคปส่งได้เลยนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่เบอร์3นะคะแต่นุชให้ชมก่อนความสวยของแบบนี้นะคะต้นนี้คือลูกผสมทับทิมนะคะบิวตี้ผสม ทับทิมผสมบิวตี้นะคะต้นนี้นะคะ ทรงใบเขาจะเป็นใบ หยิกๆนะคะของบิวตี้แบ็กบิวตี้นะคะ นี่สวยเปิด สีเปิดด่างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะอยู่ในกระถาง8นิ้วอันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะอันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนติดด่างด้วยนะคะติดด่างด้วยก้านติดด่างค่ะท่านผู้ชม สวยมากค่ะต้นนี้ฟอร์มดีค่ะต้นนี้ ก็ค่าจะส่งให้ไปที่100บาทเหมือนกันค่ะต้นนี้เปิดที่ 2,500 นะคะ ต้นนี้เปิดที่ 2,500 ค่ะ มีไซส์เดียวค่ะที่เปิด 2,500 นะคะนอกนั้นจะเปิดที่ 1,200 ทั้งหมดนะคะแล้วก็ค่าจะส่งจะอยู่ที่100 บาทนะคะต่อไปกระถางที่3ค่ะอันนี้เบอร์3นะคะ เบอร์3ให้ไวนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้มี2ต้นนะคะกระถางนี้มี2ต้นค่ะคุ้มมากนะคะอย่าพลาดนะคะดูสีค่ะ สีเข้าแล้วนะคะสีเข้าแล้ว สวยมากเลยนี่ สวยนะคะสีเข้าแล้วค่ะไม่ต้องลุ้นนะคะคุ้มมากค่ะ 1,200 บาทเท่านั้น กระถางที่4อันนี้ก็เป็นลูกผสมนะคะ กระถางที่4ลูกผสมทับทิมเช่นกันนี่เบอร์4นะคะใครชอบ ชมพูลงก้านนะคะ กระถางที่5ก็เป็นลูกผสมเหมือนกันค่ะ ลูกผสมเหมือนกันลูกผสมทับทิมนะคะ นี่ชมพูลงก้านกระถางที่5และกระถางที่6ต้นนี้ใหญ่บิ๊กบึ้มอย่าพลาดค่ะ อย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนุชหา number ก่อนนี่ เบอร์6นี่อย่าพลาดนะคะเบอร์6อุ้ยสวย สวยมากค่ะนุชบอกได้เลยว่าสวยมากยิ่งถ้าเข้าชมพูเข้มๆนะคะท่านผู้ชม สวยมากอย่าพลาดค่ะเบอร์6รอบที่แล้วเบอร์9เบอร์9สั่งกันหลายคนเลยนะคะพอดีว่าไม่ทันค่ะลูกค้ามารับที่หน้าร้านนะคะรอบนี้อย่าให้พลาดนะคะเจอปุ๊บโทรมาเลยค่ะ <laughs> เบอร์6ค่ะ <laughs> ดูจบค่อย สั่งเสร็จค่อยมาชมไลฟ์ต่อ <laughs> ต่อไปเบอร์7ค่ะ อันนี้เบอร์7เข้าด่างชมพู แต่ว่านะคะท่านผู้ชมไม้ที่คัดมานี้นะคะส่วนมากก็คือจะเข้าแดงนะคะจะเข้าแดงเพราะว่าเราคัดไม้แดงมามันก็จะเข้าได้โทนแดง เก็บตอนนี้คือเริ่มจะเก็บแดงแล้วนะคะ นี่อันนี้เบอร์7นะคะ ใครชอบ ด่างแบบนี้นะคะ นี่เบอร์7กระถางละ 1,200 เท่านั้นคุ้มมากค่ะสีดี เบอร์8เข้าสีแล้วนะคะอันนี้คือเบอร์8ดู ก้าน เบอร์8นะคะ ใครชอบทักได้เลย อ่ะเบอร์10อันนี้เบอร์10ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม เบอร์10ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มาก เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะดูความยาวเบอร์10อ่ะนี่เบอร์9อันนี้เบอร์9ค่ะ เบอร์9นี่ก็ใบใหญ่ค่ะทรงใบใหญ่ อ่ะก้าน กระดูกจะออกไปทางโทนคล้ำๆหน่อยนะคะใบใหญ่ อันนี้เบอร์9นี่อันนี้เบอร์9ค่ะ เบอร์11อันนี้เบอร์11นะคะ เบอร์11อันนี้ก็ได้ที่2ต้นนะคะท่านผู้ชมคุ้มนะคะ คุ้มมากเลยได้2สีด้วยนะคะท่านผู้ชม ได้2สีไปเลยคุ้มค่ะคุ้มเบอร์11ค่ะเบอร์11เบอร์12เบอร์12สวยอีกแล้ว ใครชอบทรงใบแบบนี้นะคะ สวยอีกแล้วค่ะเบอร์12เบอร์10เบอร์14นี่ ทรงนี้ ใบแปลกๆทรงคอมแพคใครตามหาคอมแพคอยู่ต้นนี้นะคะอย่าพลาดเลย ดูก้านสั้น หูชิด อันนี้น่าเก็บมากค่ะท่านผู้ชมอันนี้ ยังคงหากันอยู่นะคะยังคงหากันอยู่ก้านสั้นหูชิดคอมแพคเบอร์14สวยค่ะสวยมากเลย ไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ เบอร์13อันนี้ก็ ลูกผสมนะคะนี่ลูกผสมทับทิมนี่ฟอร์มดีมากค่ะ ฟอร์มดีมากเบอร์13อย่าพลาดนะคะอย่าพลาดเก็บตอนนี้เถอะค่ะราคาไม่แรงมากเดี๋ยวถ้า โตไปไซส์ใหญ่ก็จะไปอีกราคาหนึ่งนะคะ เปิดมาดีขนาดนี้แล้วนะคะเปิดด่างมาดีแล้วสีก็จะเข้านิดๆค่ะสีเข้าแล้วนิดๆค่ะเก็บได้เก็บเลยนะคะท่านผู้ชมราคาไม่แรงค่ะ เบอร์16อ่ะใครชอบโทน ออก ม่วงดำนะคะใครชอบโทนนี้นะคะ นี่ ฟอร์มดี ใบเขาจะริ้วยาวสวยนะคะเบอร์16ใครชอบที่ ทรงแปลกๆนะคะ แบบที่แบบเราไม่ต้องเก็บเหมือนใครอะไรประมาณนี้ค่ะเบอร์15อันนี้ก็ฟอร์มดีมากนะคะนี่ เปิดด่างสีติดมาแล้วนิดหน่อย สีติดมาแล้วค่ะ ฟอร์มดีมากๆค่ะต้นนี้แนะนำเลยนะคะเบอร์15เบอร์15 1,200 บาท เบอร์17นี่เปิดด่างมาแล้วค่ะ ดูความสวยค่ะนี่ความสวย นี่เบอร์17นะคะ ชมพูลงก้านเลยอ่ะเบอร์18ใหญ่บิ๊กบึ้มลากทะลุกระถาง ลากทะลุกระถาง ใหญ่ๆเปิดสีมาแล้ว นี่เปิดสีมาแล้ว อันนี้ไปลงกระถาง12นิ้ว15นิ้วได้เลยค่ะ ตั้งแม่ได้เลย ใหญ่มาก สวยๆมาอีกแล้วค่ะ เบอร์20เบอร์20ค่ะสี นี่สีนะคะ สีเข้าแล้วค่ะท่านผู้ชม สีเข้าแล้วไม่ต้องลุ้นค่ะ นี่ใครชอบ แคปแล้วส่งได้เลยนะคะส่งทางไลน์ก็ได้นะคะโทรหาก็ได้นะคะอันนี้เบอร์19ชอบเบอร์ไหนสามารถโทรแจ้งได้เลยนะคะ เปิดสีแล้วค่ะ เปิดสีแล้วนะคะ เป็นโทน ดำม่วง พี่เขาบอกจะเข้าแดงนะคะจะเข้าแดงจะเข้าแดงเยอะเลยพี่เขาบอกพี่เขาเลี้ยงบางทีแบบว่าเลี้ยงต้นขาวๆแต่เขาเข้าแดงได้เหมือนกันค่ะ ก็เขาพัฒนามาเยอะแล้วค่ะเขาพัฒนามาเยอะละ และต้นนี้ มีต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมให้ไวนะคะมีต้นเดียวเท่านั้นเป็นดำสนิมแดงนะคะนี่ดำสนิมแดง นี่มีต้นเดียวค่ะ เบอร์22เบอร์22มีกระถางเดียวค่ะ ใครชอบแปลกๆนะคะเก็บเลย เก็บเลย อ่ะสวยมาแล้วสวยมาก สวยมากค่ะ อ่ะเบอร์21เบอร์21นี่สวยๆนะคะสวยๆ นี่ดู ชมพูแบบนี้เลย เบอร์24สีก็เริ่มเข้าแล้วนะคะ เบอร์24ให้ดูฟอร์มนี่สวยค่ะ สวย เปลี่ยนกระถาง ทุกกระถางได้เลยนะคะท่านผู้ชมรับไปแล้วนะคะสามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะน้องคือแข็งแรงรากทะลุกระถางกันมากๆแล้วนะคะ23อันนี้ก็เข้าสีแล้วนะคะท่านผู้ชม เข้าสีแล้วค่ะ อ่ะดูฟอร์ม นี่ ดูฟอร์ม มีตำหนิก็ขอคนที่รับได้นะคะ นี่ ใครชอบนะคะแจ้งได้เลยอันนี้23อ่ะสีเข้าอีกต้น อันนี้26อันนี้26นี่สีเข้าแล้วไม่ต้องลุ้นค่ะ นี่ไปเปลี่ยนกระถางนะคะอันนี้เป็นใบใหม่นะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ ใบใหม่ยังไม่แห้งค่ะ แต่อันนี้เข้าแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องลุ้นสีแล้วค่ะ26ไม่ต้องลุ้นสีแล้ว อันนี้25 25อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้นสีค่ะสีเข้าขอบ ขอบเขาจะเข้าเป็นโทนม่วงชมพูนะคะฟอร์มดีค่ะฟอร์มดีมากๆเลย ฟอร์มดีมากๆอันนี้25ค่ะ25สวยค่ะฟอร์มดีมากเลย อย่าพลาดค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าพลาดนะคะ FC ต้นนี้นะคะ27ดูสีค่ะ ดูสี นี่ต้นนี้สวยนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้น่าจะลูกผสมทับทิมหรือเปล่านุชก็ไม่แน่ใจนะคะนุชไม่แน่ใจ บางทีก็ อาจจะลืมบ้างหลงลืมบ้างนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ สวยมากเลยเขาออกไปทางโทน ดำค่ะ ดำม่วงแดงประมาณนี้นะคะต้นนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชม27ค่ะอย่าพลาดค่ะ กระดูกสวยมากเลย28 28เปิดติดสีแล้วนะคะติดสีแล้วนี่ ดูฟอร์ม นี่ค่ะฟอร์ม28ต้นนี้ก็ดีค่ะ30นี่ ใบสวยเลยใครชอบทรงใบเรียวแบบนี้นะคะ ทรงใบเรียวนี่สีดีนะคะ สีเข้าแล้ว ขอบเขาจะเข้าโทนชมพูค่ะขอบเขาจะเข้าโทนชมพูดู ก้านใบเขานะคะดูก้านเขาเข้าชมพูค่ะ ต้นนี้นะคะต้นสุดต้น29อันนี้โดนกระถางงับ คือวางแล้วชนกันนะคะก็เลย ใบเสียหายไปนะคะปลายใบเสียหายไปขอคนที่รับได้นะคะ สีเข้าแบบนี้แล้วนะคะ สีเข้าแล้วเรียบร้อยค่ะ สวยมากค่ะไม่ต้องลุ้นค่ะไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะเข้าสีอะไรนะคะ นี่ชมพูลงก้านเลย นี่ ชมพูลงก้านเลยพี่เขาแจ้งมาว่าล็อตนี้นะคะ เขาเลือกเฉพาะแดงมาเลย คือเขา ผสมได้เยอะค่ะแต่กว่าเขาจะเลี้ยงมาโตได้เนาะ นี่ล็อตนี้ก็คือมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะคะสามารถไป up size กระถางได้เลยอ่ะเดี๋ยวนุชปล่อยไปที่30กระถางก่อนนะคะ ถ้าชอบกระถางไหนแล้วนะคะสามารถ โทรหาได้เลยนะคะตามเบอร์ที่นุชให้ไว้นะคะ ชอบกระถางไหนสามารถโทรหาได้เลยหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ